น <c ười> <c ười> <không? S 2> ้องยาเอานครเอาเนื้อเสือผมจะานตัวแต่งตัวจะถามงเอาเจ็บเจ็บริงี่ละมวยร่างเานยืนบเพื่อนังมงมันนี่น้ยามาจงบังง็จกเบาแคเบ่อๆนั่นเองเพราะว่าแอร์มันเย็นเนาะบุมเป็นยุ่ห่วยเลย เดินเศร้าหายแล้วเนาะพี่อย่ห้อยเดินน่ะเอานี้มันไผ่สบายดีเอามาจะแส่สอายใกล้ๆยเสสิวอยาใกหลอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาเบิ่งบ้าลอนนะก็แจ้งหน้านะวันว่าคือขนาดวันวานี้มันเป็นแท้สบาังหทาแล้วปิดนะเหมือนเดิมเยยาโมเดียรและพวกมาข่าแป้งนี่เป็นตัวเดียวกันเลยลองมึงซื้อเลหลายบาลอนมัน เบิ้งเดียวยองหลางอันนี้ไปลอยล่างเขาบ่ได้เลยเบื้องเดียวเด้อเบื้องเดียวเด้อเสียตัวได้แบกหลอนยองล่างนี้มึงงับเบิดได้บดได้อ่ออเอาไป่ใชได้น้องเมย์เข้ากล้องน้ำเด็ดนี่ฮัลโหลโอ้มีแต่คนหุ่นดีๆมาดินักห้องอยู่นครหลวงบ่มีไผกล้าเห็นได้นักห้องยิงแปดสิบโลนะอ๋อคนแรงเลยมาดิว่าผมแผยว่ามีแผยกล้าโลกเด็ดแบบเลยนะติงเอาหลอนบ่เดียวขี่แต้ แต่ว่าปานปานเคียนงอยขอนเพราะแล้วคนอะว่าไม่รีงปินองแปวแอวเอวมาเบื้องล่างกันแต่งหน้าของอาจารย์โกชินนู่ห่วงเนาะอุณาผมเป็นธรรมดาไปเลยขนาดนี้เราจะขึ้นเวทีนี้ต้องเป๊ะเนียบประสาท

เราทมันนมันรอีกทัอนเมียบทีอนมาียวต้อง้นอมันนี้เบื้องหลังเนาะเบื้องหลังทีมงานนุ่มโกศินเอามวนคุบอันนี้เบาหล่อนเนาะโอ้ยมวนคุบเอาเต้นมึงเบาหล่อนเต็นมึงด้ยใ่หมอดีนัาบเต้นไหล เอาเข้านํำได้ไหมเอาเอาไม่เข้านํำได้ไหมพรวันู้สึว่าห้องนี้เนี่ปั้นกว่นขนาดห้องห้องเล็นน้อยนี่ปั้นกว่อนันาเออถ้าถ้าถ้าเป็นฟันระบุก็เมี่ยงก่อนก็ได้ก่อนน้องกระยา เอานขาเอเตอร์คุณมาริโตเแต่งตัวทหารม้งนะโอ้โหทำเขียนเขียนขนาดบตันะทีบเนันแแสดงว่าเขานเก็นาก้าบบกกัวจะบัจะขึ้นไปะเจาบเจ็บๆเลีเย้อเจ็บเจ็บรลย ก็ทานเลยทาเลยโได้แล้วีนี้านยิ่งยิ่งทาว่าใครเใครยังเดียวสอเยใครนทานี้เข้ามือกันเ้าวกลิ่นขาเชยงคันใหญ่บ้านกับใหญ่บ้านลุมกันที่มันเข้ากันครับ มันเก็บผมันเก็บผาเล้มึงต่งเลยแต่ัไอันนีมันเก็บผ้ามองยงมากเงกบปลามากเบ่ไหมใช่ว่ามากเกล่หรือใมักกระทอมเนี่ยอ้าแล้วจะมักเงียตอนนี้เขาทานทา่กม่ใหใใ่ทแม่นมันก็แบบมัก่ก่เ่เนาทย